เอว เพลง อะไรอะ Careful if you die you drop your item. Think twice before attacking someone. โอเค ถ้าถ้าตายก็คือของจะของจะหล่นอะไรอย่างงี้ไหม อวตาร edit ว่ะ เราสามารถแต่งตัวได้นะฮะ นี่ เราเป็น เราเป็นพี่มืดนะฮะ โอเค กด next อุ้ย เอ้ย ไม่ได้ อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รู้สึก อ่า ประมาณนี้ ประมาณแบบผิวแทนอะไรอย่างงี้ อ่า กด next ไป ความสูงหรือเปล่า โอเค ความสูง เอาแบบ เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ความกว้าง พี่บึก พี่บึก อ่า อะไรอย่างงี้ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ บิ๊กใหญ่เลย กด next ทรงผมนะฮะ เอ้ย ชอบทรงนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ฟัน ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เอา เอาแบบนี้เลย หน้าตาแบบโหดๆอะไรเงี้ย ลองดู เออ เฮ้ย เฮ้ย มันต่อยกันเลยว่ะ เอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย เราเจอแบบ เราเจอแบบ พวกที่ นักเลงว่ะ สักหน่อยปะ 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 มาดิ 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 เฮ้ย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  เอาดิ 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 อุ้ย stamina หมด อ๋อ มี อ๋อ stamina หมดได้ด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย หาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ย หาเรื่องนะ แน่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  อะไร อ่ะ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ ต่อยนะ เฮ้ย โอเค เข้าไปเลย อะไรอะ ลอง Apple to sell stalker job โอเค ทำงานปะ เฮ้ย ทำงานได้วะ อ๋อ เอา ก็คือไปหยิบของมา มาใส่เชลฟ์ โอเค อุ๊ย จากอันธพาลสู่แบบพนักงานเซเว่นอะไรอย่างงี้ โอ้ย น่าสนใจนะฮะ Quick สิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่า เราได้เงินมานะฮะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนว่าให้ไปทางโน้นนะ อ่ะ ลูกศรชี้ไปทางโน้นเราก็จะไป โอเค stamina เพิ่ม อ๋อ ถ้ายิ่งเรา เอย ถ้าเรายิ่งวิ่งไปอะ stamina เราจะยิ่งเพิ่ม ก็คือเราจะแบบอึดขึ้นด้วย อะไรใช่ไหม อืมอืม ก็คือต้องวิ่งบ่อยๆ small cat build up ไว้ชอบ อะไรอะ จักรยานเหรอ ช่างมันนะ โอเค อ่า โอ้ร้านปืนเหรอ โอเค นี่ร้านปืน นี่คืออะไรอะ อ่ะฮะ แล้วไงต่อ เรามีอยู่ ร้อยยี่สิบเจ็ด ซื้อนี่เลย กด buy อ๋อเป็นการสุ่มว่าเราจะได้ อาวุธชิ้นไหน ฮะ แก้ว โห รอบแรกมาเหนือนะ ที่เหลือมาทำไม เออ เอมโมนะ อันนี้ก็คือกระสุน โอ้โห โคตรแพงเลยนะ ตอนเนี้ยเรา เรา เรา แล้วแก้วเมื่อกี้อยู่ไหน อ๋อ นี่คือนั่งหมอบ โอเค เฮ้ย น่าสนใจนะแบบนี้ ค่อนข้างดี ชอบชอบชอบ อุ้ย ตรงนั้นเป็นรูปจักรยานนะฮะ ก็เดี๋ยวลองวิ่งไปดู กดแท็บหรือเปล่า หรือกดอะไรอ่ะ คือ คือกดตรงไหนอ่ะ เอามี quest มี quest ให้ทำด้วย โอเค ถือว่าดี item เนี่ย เราได้แก้ว เราใช้เลย คำถามคือ อ๋อ อ๋อ เล็ง เล็ง อ๋อ เล็งแล้วขว้างใช่ไหม มี มีใครอยู่ข้างในปะ นี่ไง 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 เอาหมดแล้ว ไปละ บายเลย <laughs> เฮ้ย จักรยาน คืออะไรอะ มีคน กด อู้ สองนาที กด E เหรอ อ่ะฮะ อุ้ย นั่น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  ว่าแล้ว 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 เรียบร้อย ตก เฮ้ย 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 เอาดิ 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 อุ้ย อุ้ย ไม่ทันว่ะ ขอ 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 ตอบ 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 วิ่งครับ วิ่ง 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 วิ่งเลย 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 อุ้ย มีปืน คนมีปืน คนมีปืน stamina หมด stamina หมด เฮ้ย ไปนะฮะ น่ากลัว เย้ย เย้ย หุยรถ วิเทีย ขึ้นได้เปล่า โอ้โห โอ้ พี่ชาย สองเก้าเก้า หรือเปล่า ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม แพงว่า แค่ห้า Robux ผมยังไม่เติมเลย <laughs> เอาละ อุ๊ย นี่ไง สำเร็จ สำเร็จ quest แล้ว เล่นภายใน ห้า นาที เอ้า เราเล่นมา ห้า นาทีแล้วเหรอ โอเค กดเคมเลย นี่เงิน เฮ้ย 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 อะไรอะ อ๋อ ต่อย ต่อย ต่อยกระจกแตก <laughs> ต่อยกระจกแตก โคตรบ้าอำนาจ ก็คือตอนนี้เรายังเป็นพนักงานเซเว่น อ่า พนักงาน เออ เออ นั่นแหละ ลองดูเลย อ่า เราทีนี้ก็แบบ ก็คือแบบทำงานเรื่อยๆเนาะ อืม น่าจะไม่ใช่ที่แค่ที่ที่เดียวนะ เออ ไม่ถึงที่ทำงานอะ เออ น่าจะหลายที่อยู่ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ แล้วก็ อ๋อ ทำได้เรื่อยๆเลย โอเค เติมเชลฟ์ เติมอะไรอย่างเงี้ย อืม ดีดี อยากรู้ว่ามีที่ทำงานอื่นไหมอะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สามร้อยเก้าสิบ นะฮะ โอเค หยิบกล่อง แล้วก็เอาไปใส่ที่เชลฟ์ คอมพลีทในอีกสิบวิ โอเค น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยว โอเค ได้เลย หุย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  เด็กไม่ดีนะฮะ เด็กไม่ดี ได้ครับ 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 ได้ <laughs> คุณผู้หญิงละ ผมช่วยได้แค่นี้ ผมช่วยได้แค่นี้ มันมีอาวุธ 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 ผมไปละ โอ้โห อะไรวะ โอเค เรา แมปใหญ่อยู่นะเนี่ย เราไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย เหมือนจะเป็นร้านอาหารปะ เดี๋ยวดูหน้าร้านก่อนแป๊บนึง เอ้ย Burger Place นะฮะ แล้วก็ เอา อันนี้น้ำใช่ปะ มิลเชค มิลเชค หกบาท ซื้อเลย โอเค นี่นะฮะ น้ำ อ้าว กูจะกิน ผมจะกินน้ำอ่ะ ผมไม่ได้เหรอ โอเค โอเค อ๋อ ที่นี่ก็ รับพนักงานอีกนะ โอเค เหมือนว่าจะให้มาถูพื้นไง โอเค อ่ะ ผมว่าผมพอละ เฮ้ย เป็น map ที่สนุกมาก เป็น map ที่สนุกมาก ก็คือแบบ อะไรนะ Block Spin ปะเออ ก็ลองมาหาเล่นกันได้นะ สนุกนะ เออ สนุกมาก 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 โอเค โอเค งั้น <laughs> ยังถือไม้กล้วยอยู่เลย งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ก็ขอบคุณมากนะ ที่เข้าไปดูกัน ไปละ